โอ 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 ขอสื่อสารถึงท่านโควิด ที่มาประชิดไทยแลนด์ ประชิดไทยแลนด์ซึ่งเป็นดินแดนธรรมะ โควิดจงลานี้ มาทางไหนไปทางนั้น มณฑลอู่ฮั่นธานี อู่ฮั่น ธานียังพอมีที่อาศัย มากลับไปเสียเถิดนะ จงสิ้นละสุด หยุดนะสักที คุยกันดีๆนะท่าน ดีๆนะท่านอย่าได้คิดนะการต่อไป ว่ามีใจกรุเฮ้ยนะ ประชากรเดือดร้อนทั่ว ทั้งคลาดทั้งกลัวโรคขา ทั้งกลัว โรคขาขอความเมตตากลับไป ว่าคนไทยจะสุขเอ่ยคิง ยังไม่กลับ ท่านต้องรับพุน รวมใจสวดมนต์ขับหลาย สวดมนต์ ขับหลายพวกเรายิ่งชายปลอดภัย เพราะเมืองไทยมีของเอิ้นดี พุทธกาลเคยผ่านมา ใจปรับโรคหาในนี้ โรคหา ในนี้พระพรหมนามมนต์สิทธิ ประวัติมีให้ศึกเอ่ยสา ฐานโควิดทำกาพิทิน คนทั่วธานินประจักษ์ยาตือธานิน ประจักษ์เพราะมาทางผลผักของทาน กลับบ้านกันเถิดนะ ให้ อภัยในความผิด โอ้ให้อภัยในความผิด อาทิตานโควิดทำมาเอิงเออโควิด ทำมาฆ่าคนชารากสตรีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่